ตะลงเอานมให้คุณยายครับ สาธุสาธุครับ
บ้านแม่อยู่ไหน
สาธุสาธุครับ หลวงตาผ่านแล้ววางได้เลยนะแม่นะข้างหลังครับพวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระที่บ้านใส่รถได้ครับผม สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ ครับก็วันนี้นะครับ วันที่ 28 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2568 หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านพักจำมาที่วัดบ้านมะเกลือครับ นะครับ วัดบ้านมะเกลือ นะครับ สาธุสาธุครับ
จับน้ำแม่จับน้ำแม่
จับน้ำถวายท่านก่อนนะครับ สาธุสาธุครับ ท่านถึงที่หมายแล้วนะครับหลวงตาท่านก็จะได้พัก สาธุสาธุครับ นะครับถึงที่หมายแล้วนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ
ชาวบ้านมะเกลือก็เวลาประมาณ4 โมงเย็นนะ
ครับหลวงตาท่านพักที่กุฏินี้นะครับผมจะได้ทำทุกท่านทุกคน
ประมาณ4 โมงเย็น ก็ให้ออกมา ร่วม
ครับส่งหลวงตาถึงที่หมายแล้วนะครับ
ทำพิธีการ ฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์ไหว้พระ ตอนนี้ท่านหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธ